สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวสยองขวัญกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อจูลี่ ในขณะที่เธอต้องใช้เวลากับการนอนอยู่บนเตียง 24 ชั่วโมง โดยที่ห้ามทำอะไรที่ใช้แรงเด็ดขาด และห้ามมีความรู้สึกเครียดด้วย เนื่องจากจะส่งผลให้กับครรภ์ของเธอที่จะคลอดก่อนกำหนด แต่มันยิ่งทำให้เธอเครียดเมื่อมีบางสิ่งมาหลอกหลอน กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Bedless เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ผู้หญิงชื่อจูลี่ เธอเพิ่งย้ายมาที่บ้านใหม่ของเธอกับสามีที่ชื่อแดเนียล ในหนังจะเผยให้เรารู้ว่าบ้านใหม่ของเธอเนี่ยคือบ้านมือสองนะครับ เพราะว่าเธอกำลังให้คนงานเนี่ยมาปรับปรุงอยู่ เมื่อเธอเดินไปที่ห้องน้ำนะครับ ก็จะเห็นคนงานคนหนึ่งที่กำลังซ่อมแซมห้องน้ำ คนงานก็ได้ยื่นสร้อยข้อมือเก่าๆที่เขาพบว่าติดอยู่ในท่อระบายน้ำให้กับเธอ เนื่องจากเขาคิดว่าสร้อยข้อมือนั้นเป็นของจูลี่ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ของเธอนะครับ แต่จูลี่ก็ได้เก็บสร้อยข้อมือนั้นเอาไว้ เมื่อทั้งสองสามีภรรยากลับมาที่ห้องนอน เราจะได้รู้ว่าจูลี่เนี่ยอยู่ในช่วงปลายของการตั้งครรภ์นะครับ และทั้งคู่ก็ดูมีความสุขมากๆ ต่อมาในคืนนั้นจูลี่ก็นั่งอยู่บนเตียง และกำลังซ่อมสร้อยข้อมือเก่า ซึ่งเป็นสร้อยที่เธอได้รับมาจากคนงาน หลังจากที่ซ่อมแซมเสร็จเธอก็ได้สวมเอาไว้ที่ข้อมือ จากนั้นเธอก็ได้เอากล่องกล่องหนึ่งออกมา และก็จับจับลูบๆเหมือนกับว่ากล่องนั้นมันมีคุณค่า แต่ทันใดนั้นนะครับจูลี่ก็เริ่มได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ซึ่งมันดูคล้ายเสียงเด็กที่กำลังกระซิบอยู่ที่ห้องโถง เมื่อเธอออกไปตรวจสอบดู เธอก็ได้พบกับแมวที่เธอเลี้ยงไว้ ส่งเสียงฟู่ฟู่กำลังขู่อะไรบางอย่างที่อยู่หลังประตู เธอก็ได้เอาหูไปแนบกับประตูแล้วก็ฟังดูนะครับว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่ ในระหว่างที่เธอกำลังจดจ่อฟังเสียงนั้น แดเนียลก็ได้เดินมาข้างหลังแล้วก็จูบเธอจนเธอตกใจหมดเลยนะครับ และแดเนียลก็พาจูลี่มาที่ห้องเลี้ยงเด็ก แสดงให้เห็นเตียงที่เขาสร้างขึ้นมา เขายังติดตั้ง baby monitor ไว้ที่มุมห้อง ซึ่งสามารถบันทึกวิดีโอและก็เชื่อมต่อไมโครโฟนได้ด้วย หลังจากนั้นนะครับทั้งคู่ก็เข้าร่วมกับงานเลี้ยงทางวิชาการ เนื่องจากแดเนียลเนี่ยเป็นอาจารย์คนใหม่ของมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นนะครับ ระหว่างคลุกคลีกับแขก จูลี่ก็ได้พูดคุยกับหญิงชราคนหนึ่ง เธอก็ได้บอกว่าเธอกับแดเนียลเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใกล้ทะเลสาบ หญิงชราได้ยินเช่นนี้ เธอก็ตอบกลับไปว่าเธอรู้จักเจ้าของคนเก่าด้วยแหละ ซึ่งน่าเสียดายที่ภรรยาของเขานั้นป่วยหนัก เมื่อหญิงชราถามว่าพวกเขาจะมีลูกคนแรกหรือไม่ จู่ๆแดเนียลก็ได้เดินมาข้างหลังจูลี่ แล้วก็พูดตัดบทต่อไปว่าใช่ แต่ว่าในใจจูลี่เนี่ยก็ยังรู้สึกแปลกใจอยู่นะครับ เมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้าน ทั้งคู่ก็ได้ถกเถียงกัน เพราะว่าทารกที่อยู่ในท้องไม่ใช่ลูกคนแรก พวกเขาเคยมีลูกชายหนึ่งคนนะครับที่เสียชีวิตไปแล้ว และจูลี่ก็รู้สึกเสียใจนะครับที่ดาเนียลเนี่ยต้องโกหก แต่อย่างไรก็ตามเมื่อจูลี่กำลังจะเดินขึ้นไปชั้นบน เธอก็ได้เห็นเด็กชายตัวเล็กๆยืนอยู่ห่างๆทำให้เธอสะดุดกับบันไดและตกลงมาหัวฟาดกับพื้น แดเนียลก็ได้พาภรรยาของเธอรีบส่งไปพยาบาลทันที และจูลี่ก็ได้นึกถึงประสบการณ์ที่เจ็บปวดสมัยที่เธอคลอดลูกคนแรก ซึ่งเธอเพิ่งคลอดออกมาลูกก็ได้เสียชีวิตแล้ว เวลาต่อมานะครับเมื่อจูลี่ตื่นขึ้นมาในปัจจุบัน แพทย์ที่อยู่ในห้องก็ได้บอกว่าทารกเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะ แต่ทว่าตรงมดลูกกับรกเนี่ยมันมีปัญหา และอาจจะทำให้คลอดก่อนกำหนด และเสี่ยงถึงชีวิตของลูกด้วย ดังนั้นแพทย์จึงแนะนำให้จูลี่เนี่ยอยู่แต่เฉพาะบนเตียง จนกว่าจะครบกำหนดก็คือ 8 สัปดาห์นะครับ ในช่วงเวลานี้จูลี่ได้รับคำสั่งให้หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องใช้พละกำลังใด ๆ และควรนอนอยู่บนเตียงทั้งวัน ยกเว้นแต่การไปเข้าห้องน้ำครั้งคราว และสิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดก็คือ เธอต้องหลีกเลี่ยงความเครียดทุกวิถีทาง และจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับไปบ้าน ในอีกไม่กี่วันต่อมานะครับ เดเนียลก็พยายามให้กำลังใจจูลี่ด้วยการให้เธอดูหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาเอามาตั้งไว้ในห้อง สามีก็ได้เตรียมเครื่องมือให้เธอได้หยิบจับสิ่งของได้ง่าย พร้อมกับ iPad แล้วก็แล็ปท็อปของเธอ และมีเครื่องสื่อสารวิทยุที่เธอสามารถเรียกใช้แดเนียลได้ตลอดเวลา ในวันต่อมานะครับ เธอก็ได้พยายามทำงานบนแล็ปท็อปของเธออยู่บนเตียง และใช้เวลาที่เหลือดูทีวี พยายามสร้างความบันเทิงให้กับตัวเองแล้วก็แมว ต่อมาเมื่อเธอเดินไปเข้าห้องน้ำเธอก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ และเสียงร้องไห้ของทารกด้วย จูลี่รู้สึกตกใจแล้วก็กลัวจึงหลบเข้าไปในห้องนอน ในระหว่างที่เธออยู่บนเตียง เธอก็ต้องรู้สึกแปลกใจนะครับ ที่ประตูตู้เสื้อผ้าเนี่ยเปิดออกเองได้ เธอจึงตัดสินใจเข้าไปดูว่ามีอะไรอยู่ในตู้นั้น เธอก็ย่องเข้าไปเงียบๆเปิดประตูตู้ แต่ปรากฏว่าไม่พบอะไรเลย ในตอนเย็นแดเนียลที่เพิ่งกลับมาถึงบ้านก็ดุจูลี่นะครับ ก็เพราะว่าเขาเห็นกล่อง USP วางอยู่ในห้องนอน เขารู้ว่าจูลี่ต้องลงไปข้างล่างและเอามันขึ้นมาแน่ๆ ทั้งคู่ก็ได้โต้เถียงกันอีกครั้งนะครับ โดยจูลี่บอกว่าเธอรู้สึกอ่อนแอจากการที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ไปไหนเลย แดเนียลก็ได้เข้าใจความรู้สึกของจูลี่นะครับ เขาก็ได้ขอโทษทันทีที่บ่นไป และทั้งสองก็ตกลงกันได้ เพราะแดเนียลรู้ดีว่าจูเลียนไม่ควรเครียดในตอนนี้ ต่อมาตกดึกในคืนนั้นสามีก็เผลอหลับในที่สุด จูลี่ที่นอนหลับๆตื่นๆ เขาก็ได้ยินเสียงประตูตู้เสื้อผ้าดังเอียดอาร์ตอีกครั้ง เมื่อเธอเพ่งสายตามองดู เธอก็เห็นร่างหนึ่งแอบมองจากข้างในออกมา เธอจึงรีบปลุกสามีเลยนะครับ แล้วก็บอกว่ามีคนอยู่ข้างในนั้น แดเนียลเมื่อได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน แต่ว่าก็ทำใจกล้าๆไปเปิดประตูตู้เสื้อผ้า แต่พวกเขาก็ไม่พบใครอยู่ข้างในนั้น และภาพยนตร์ก็ข้ามไป 13 วันต่อมาจาก 43 วันที่จะถึงกำหนดคลอด ในวันนั้นจูลี่ก็ฆ่าเวลาด้วยการดูทีวี ในขณะที่เธอก็ทำความสะอาดสร้อยข้อมือของเธอไปด้วย มีอยู่ช่วงหนึ่งเธอมองออกไปที่หน้าต่างนะครับ เธอก็สังเกตเห็นเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังเล่นอยู่คนเดียวที่สนามหญ้า ด้วยความเบื่อหน่ายเธอจึงทักทายเด็กคนนั้นจากหน้าต่างห้อง จูลี่ก็ได้ถามไปด้วยความอัธยาศัยนะครับว่าแม่ของเธออยู่ที่ไหน แต่โดยไม่คาดคิดนะครับ เด็กคนนั้นกลับหน้าบูดบึ้งและชี้มาที่เธอ และทันใดนั้นกระจกหน้าต่างก็ได้ปิดลงมาจนจูลี่ตกใจหมด แต่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับจู่ๆเธอก็ได้รับการแจ้งเตือนจาก baby monitor ที่แดเนียลติดไว้ก่อนหน้านั้น เธอก็พบบางสิ่งเคลื่อนไหวแปลกๆ จูลี่จึงมองดูดีๆ และมีบางสิ่งมาบังกล้องอย่างน่าตกใจ แต่ปรากฏว่าเป็นแค่แมวที่เธอเลี้ยงไว้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามจูลี่ก็คอยเฝ้าดูต่อ เธอก็ได้เห็นกับภาพสะท้อนใบหน้าของใครบางคนอยู่ในกระจก เพราะว่าสามีไม่อยู่นะครับ สามีไปทำงาน เธอจึงรีบโทรหา 911 เพื่อขอความช่วยเหลือ โดยแจ้งไปว่ามีผู้บุกรุกอยู่ในบ้าน ทางตำรวจก็ได้แนะนำให้เธอล็อกประตูห้องนอนก่อน และหลังจากที่วางสายจากเจ้าหน้าที่ เธอก็รีบไปที่ประตูเพื่อล็อกประตูห้อง แต่พวกเราทุกคนรู้ดีนะครับว่าสิ่งนั้นไม่สามารถหยุดผีได้ สิ่งต่อไปที่จูลี่เห็นนะครับก็คือรอยเท้าเปียกๆอยู่บนเพดาน และมันก็ได้หายไปทันทีเมื่อรถของนายอำเภอมาถึง เมื่อดาเนียลกลับมาถึงบ้าน จูลี่ก็เพิ่งเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่ก็ได้ระบุว่าเขาไม่สามารถหาผู้ต้องสงสัยใดๆได้เลย สิ่งนี้ก็ทำให้ดาเนียลเป็นกังวลนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ออกไปแล้ว เขาและจูลี่ก็ได้โต้เถียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตามภาษาผัวเมียที่ไม่เข้าใจกัน เพราะเขาคิดว่าจูลี่เนี่ยอาจจะนอนติดเตียงเยอะเกินไปหรือเปล่า ก็เลยเกิดภาพหลอน ด้วยความเป็นห่วงนะครับ สามีก็เลยตัดสินใจรับคนเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้จูลี่ ในคืนนั้นนะครับจูลี่ที่นอนไม่หลับ เธอก็ได้เอากล่องที่กำลังจะเปิดในฉากตอนต้นเรื่องนั้นออกมา ปรากฏว่าในกล่องเต็มไปด้วยสิ่งของต่างๆนะครับ รวมถึงของเล่นที่เตรียมไว้สำหรับลูกคนแรกของเธอที่เสียไป ซึ่งเธอได้ตั้งชื่อว่าเอนดรู จูลี่ก็เริ่มนึกถึงลูกชายที่เธอเสียไปตอนแรกเกิดนั้น และเธอก็เริ่มร้องไห้คนเดียว ต่อมาในคืนนั้นเธอก็นอนหลับไป จนกระทั่งเธอตื่นขึ้นมานะครับ เพราะว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวบนเพดาน และเห็นรถของเล่นของเอนดรูเนี่ยอยู่บนนั้นด้วย จู่ๆรถของเล่นก็ตกลงมาบนเตียง เธอก็ได้ไปตรวจสอบกล่องของเอนดรูและพบว่ามีคนหยิบรถนั้นออกมาจากกล่องจริง ๆ ทันใดนั้นเธอก็เห็นเด็กมายืนอยู่ข้างล่างเตียง เธอถึงกับตกใจ หลังจากที่เด็กน้อยนั้นวิ่งออกไป จูลี่ก็ได้ตระหนักได้ว่าเธออาจจะเป็นผีน้อยเอนดรูทารกที่ตายไปแล้วของเธอก็ได้ จู่ๆ baby monitor ก็เตือนเขาว่ามีการเคลื่อนไหวในห้องเลี้ยงเด็กอีกครั้ง จูลี่จึงลองพยายามคุยกับเด็กน้อยคนนั้น แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ เธอก็ได้ถูกขัดจังหวะโดยแดเนียลที่กำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องอื่นตลอดเวลา แดเนียลก็ได้บอกว่าเขาได้ยินเสียงปิดประตู แต่จูลี่ก็ได้แก้ตัวต่างหน้าไป ตอนนี้ก็ได้ผ่านไป 23 วันแล้วนะครับ ก่อนจะถึงกำหนดคลอด เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ แดเนียลก็ได้ตัดสินใจจ้างนางพยาบาลที่ชื่อเดลมีมาดูแลจูลี่ หลังจากการตรวจสุขภาพไปเรียบร้อยนะครับ ผู้หญิงสองคนก็ได้คุยกันเล็กน้อยเกี่ยวกับการเป็นแม่ และตรงนี้ก็เผยให้เรารู้นะครับว่าหลังจากที่ให้กำเนิดเอนดรูทารกคนแรกที่ตายไปแล้วของเธอนั้น จูลี่ก็มีอาการทางจิตด้วย จูลี่เคยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลโรคจิตเป็นเวลา 6 สัปดาห์ และในช่วงเวลานั้นนะครับเธอก็มักจะเห็นวิญญาณของลูกชายที่ตายไปแล้วนั้นด้วย เพื่อปลอบโยนจูลี่นะครับคุณหมอก็ยังแบ่งปันเกี่ยวกับชีวิตของเธอด้วยว่าเธอเนี่ยอยากจะเป็นแม่มาโดยตลอดแต่เธอนั้นมีลูกยาก ต่อมาในวันที่ 27 ที่จะถึงกำหนดคลอดคุณพยาบาลก็ได้ช่วยจูลี่ในอ่างอาบน้ำและเมื่อคุณพยาบาลออกไปสักพักจูลี่ก็พบกับเด็กชายนั้นอีกครั้งตามด้วยความเจ็บปวดในลำไส้ของเธอด้วย เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ก็ถูกเรียกตัวมานะครับแล้วก็สรุปว่าเธอมีอาการเกร็ง อย่างไรก็ตามเรื่องราวที่ป่วยทางจิตนั้นก็ได้ถูกแจ้งให้กับนายแพทย์ด้วยรวมถึงเรื่องราวที่จูลี่มีอาการเห็นวิญญาณของเด็กผู้ชายแถวบ้านนายแพทย์จึงสั่งยาให้เธอรับประทาน เมื่อทุกคนออกไปข้างนอกแล้วจูลี่ก็แอบฟังการสนทนาของสามีกับนายแพทย์นะครับนายแพทย์คนนั้นก็ได้บอกกับแดเนียลว่าถ้ายาไม่ได้ผลเนี่ยควรรับเธอไปสถานบริการสุขภาพจิตซึ่งสิ่งที่ได้ยินเนี่ยมันสร้างความรำคาญใจให้กับจูลี่อย่างมากณจุดนี้เองนะครับนางพยาบาลก็เริ่มให้ยาแก่จูลี่ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เธอสามารถทำได้ตอนนี้ดูเหมือนทุกอย่างจะปกติแล้วนะครับและดูเหมือนว่าจูลี่เนี่ยจะเพลิดเพลินกับเวลาของเธอภายใต้การดูแลของนางพยาบาลคนนี้ และเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วก็เหลือเพียงแค่18วันที่จะถึงกำหนดคลอด ในคืนหนึ่งนะครับจูลี่ก็สังเกตเห็นลูกบอลแมวกลิ้งออกมาจากใต้เตียงเธอก็ตอบสนองโดยการตีมันไปใต้เตียงอีกครั้งเพื่อเล่นกับแมวของเธอ แต่แล้วเจ้าแมวของเธอเนี่ยก็ส่งเสียงร้องออกมาจากอีกฟากหนึ่งของห้องนะครับก็หมายความว่าแมวของเธอไม่ได้อยู่ใต้เตียงนั่นเอง จูลี่ก็แปลกใจนะครับว่าลูกบอลเนี่ยออกมาจากใต้เตียงได้ไงเธอจึงหยิบกระจกส่องดูใต้เตียงด้วยความกล้ากลัว เธอก็เห็นใบหน้าคนอยู่ในกระจกนะครับทำให้เธอตกใจอย่างหนักแล้วก็รีบวางกระจกทันทีขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งออกไปจากห้องด้วยความมั่นใจว่าเธอไม่ได้หลอนทางจิตนะครับเพราะว่าแมวของเธอเนี่ยก็ได้เห็นสิ่งนั้นเหมือนกันแล้วจ้องมองไปที่สิ่งนั้น และในคืนนั้นนะครับจูลี่ก็ยังคงตื่นอยู่แล้วก็จ้องมองดูที่ Baby Monitor และภาพก็ได้ตัดไปอย่างรวดเร็วนะครับผ่านไปแล้ว46วันเหลือเพียงเวลาแค่10วันที่จะถึงกำหนดคลอด จูลี่ซึ่งอยู่ในห้องน้ำนะครับเธอพยายามคิดถึงเอนดรูแล้วก็เรียกหาเอนดรูอีกครั้ง เอนดรูก็ได้มาปรากฏต่อหน้าต่อตาเธอ แต่คราวนี้เด็กน้อยคนนั้นเขาได้เตือนจูลี่ว่าควรออกไป เด็กน้อยคนนี้ก็ยังบอกว่ามีคนต้องการลูกของจูลี่ด้วยแต่พอจูลี่ถามว่าใครนางพยาบาลก็ได้เข้ามานะครับและผีคนนี้ก็ได้หายไป ซึ่งเรื่องที่ผีเด็กนี้พูดนะครับจูลี่ก็ได้สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นนางพยาบาลคนที่ดูแลเธอ นางพยาบาลก็ได้เอาผ้าเช็ดตัวมาให้จูลี่แล้วก็พูดว่าดูแลลูกดีๆนะ ต่อมาแดเนียลก็ได้มาหาจูลี่ที่ห้องนะครับแล้วก็บอกว่ามีพี่เลี้ยงเด็กที่ได้รับการแนะนำโดยตรงจากโรงพยาบาลแต่จู่ๆจูลี่ก็ได้ขอให้สามีเนี่ยไล่เธอออกไป สามีก็ได้ถามถึงเหตุผลนะครับว่าทำไม จูลี่ก็ได้บอกความจริง เธอบอกว่าเธอได้รับการเตือนจากผีเด็ก ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแอนดรู เห็นได้ชัดเจนว่าแดเนียลไม่เชื่อที่เธอพูด แล้วก็กระทืบเท้าออกจากห้องไป ด้วยความหวังที่จะหยุดความคิดเพ้อเจ้อของเธอ เขาจึงตัดสินใจปิดกล้องพี่เลี้ยงเด็ก และตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ 3 วันนะครับที่จะถึงกำหนดคลอด นางพยาบาลก็เข้ามาตรวจสุขภาพเธออีกครั้ง หลังจากนั้นนางพยาบาลก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยอยู่ที่นี่ ผู้หญิงคนนี้มีลูกเล็กๆ 3 คน และกำลังจะคลอดลูกคนที่ 4 เธอกำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาล เมื่อรถของเธอถูกชนทำให้ลูกสาวในครรภ์เสียชีวิต หลังจากนั้นเธอก็ตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้า และจบลงด้วยการปลิชีพตัวเอง ก่อนที่นางพยาบาลคนนี้จะจากไปนะครับ จูลี่ก็ได้ถามเธอว่าผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร นางก็ตอบว่าเมลันดาเคนซี่ เมื่อได้ยินเช่นนั้นจูลี่ก็รู้สึกสงสัย เธอจึงลองดูสร้อยข้อมือที่พบในห้องน้ำของบ้าน ปรากฏว่ามีชื่อย่อที่เขียนว่า MK เพื่อให้แน่ใจเธอจึงดูประวัติเจ้าของคนเก่า ปรากฏว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่มีภรรยาชื่อเมลันดาคินซี่ ดังนั้นจูลี่จึงโทรไปหาหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ว่ามีเอกสารเกี่ยวกับการฆ่าตัวตาย ซึ่งเกี่ยวข้องกับคนที่มีอายุ 60 ปีเศษหรือไม่ ฉากต่อไปก็แสดงให้เราเห็นถึงวันสุดท้ายก่อนที่จูลี่จะคลอด แดเนียลกำลังเดินทางกลับบ้าน ขณะที่จูลี่อยู่คนเดียวในห้องนอน หลังจากที่เธอได้ยินเสียงประตู เธอก็ได้ติดตั้งกล้องติดกับเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็ขับเครื่องดูดฝุ่นนั้นไปที่ห้องเลี้ยงเด็กดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ที่นั่นเธอพบกับวิญญาณของเด็กชายตัวเล็กๆที่เธอเห็นเป็นประจำนั้น เธอก็ได้ถามว่าคนที่อยากได้ลูกของเธอเนี่ยคือใคร คือคนที่ชื่อว่าเมโลดาคินซี่หรือไม่ เมื่อได้ยินชื่อเช่นนั้น เด็กชายที่เป็นผีก็ได้วิ่งหนี และเมื่อจูลี่เล็งเครื่องดูดฝุ่นไปข้างๆ เธอก็ได้เห็นเด็กชายคนนั้นยืนอยู่กับเด็กชายอีก2คน ก่อนที่กล้องจะดับไป ถัดมาเธอเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆในห้องนอน ตามด้วยมือคู่หนึ่งที่กำลังลูบท้องของเธอ เธอจึงร้องขอความช่วยเหลือจากนางพยาบาล พอนางมาถึงนางก็ได้เดาสถานการณ์อาจจะเป็นการคลอดก่อนกำหนด นางพยาบาลจึงขอตัวไปแต่งตัวก่อน และทิ้งจูลี่ไว้ตามลำพังอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้จูลี่ก็ขอร้องว่าอย่าไป บทความที่จูลี่ส่งไปที่สำนักพิมพ์ก็ได้ถูกส่งมาที่อีเมลของเธอในเวลานั้นพอดี เธอก็ได้เปิดดูแล้วก็เห็นได้ชัดว่าก่อนที่มาลาดาเคนซี่จะฆ่าตัวตาย เธอได้ฆ่าลูกชายที่มีอยู่3คนของเธอ ซึ่งหนึ่งในนั้นดูเหมือนเด็กน้อยที่จูลี่คิดว่าเป็นเอนดรูมาตลอดเวลา เธอก็ได้ถูกนางพยาบาลและแดเนียลขัดจังหวะ ซึ่งทั้งคู่รีบไปที่ห้องนอนเธอ โดยบอกว่าพวกเขาอาจจะทำคลอดลูกในบ้าน จูลี่ยืนกรานที่จะถูกนำตัวส่งพยาบาล โดยบอกว่าเมลดาเคนซี่อยู่ที่นี่ แต่แดเนียลพยายามรั้งเธอไว้ ขณะที่จูลี่กำลังขัดขืนอยู่นั้น จู่ๆประตูตู้ก็ได้เปิดออก จูลี่ก็รู้สึกเจ็บปวดท้องทันที ขณะที่เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในห้องก็เขย่าไปมาและมีเสียงดัง ทันใดนั้นไฟในห้องก็ได้ดับลง ทีนี้พวกเขาทั้งหมดที่อยู่ในห้องก็ได้ยินเสียงมาจากตู้เสื้อผ้าพร้อมๆกัน แดเนียลจึงอาสาไปตรวจดู ด้วยความประหลาดใจนะครับ พวกเขาได้พบกันเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งบอกให้พวกเขาเนี่ยรีบไปซ่อน ก่อนที่เด็กหนุ่มคนนั้นจะคลานขึ้นไปข้างบนและหายไป แดเนียลก็ตั้งสตินะครับ แล้วก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องหนีแล้ว จึงรีบไปหยิบรถเข็นขึ้นมา แต่ทว่ามีพลังงานบางอย่างทำให้รถเข็นถูกเหวี่ยงไปทั่วเลย และนางพยาบาลที่ดูแลจูลี่ก็ถูกกระชากออกจากหน้าต่างจนเสียชีวิต แดเนียลก็ช่วยจูลี่ลงไปข้างล่าง แต่ในระหว่างทางจูลี่กลับรู้สึกเกร็งอย่างแรง ในขณะเดียวกันบ้านก็เริ่มสั่นไหวทำให้โคมไฟข้างบนตกลงมาใส่หัวแดเนียลอย่างจัง เขาก็สลบไปทันที จากนั้นไม่นานน้ำคร่ำท้องเธอก็แตก เธอก็เอื้อมมือไปหาเครื่องส่งวิทยุ และลองสุ่มสัญญาณเพื่อเรียกตำรวจ เธอถูกดึงเข้าไปในห้องน้ำและเธอก็ได้คลอดลูกที่นั่น ในขณะเดียวกันวิญญาณของเมลดาเคนซี่ก็ปรากฏตัวที่ห้องโถง แล้วก็มุ่งหน้าไปยังห้องน้ำ จูลี่ก็พยายามแบ่งคลอดท่ามกลางความเจ็บปวด จนกระทั่งเธอให้กำเนิดเด็กทารกเพศหญิงที่มีลักษณะแข็งแรง ซึ่งเธออุ้มไว้อยู่ในอ้อมแขนทันที แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผีมาลาดาเคนซี่ยืนอยู่ที่ขอบห้อง ก็ได้ยื่นมือออกมาเพื่อที่จะสังหารเด็กทารก จูลี่ก็พยายามหนี และเขาก็เห็นว่าพื้นใต้ตัวเธอนั้นเนี่ยทำด้วยไม้ผุๆ แต่เธอก็ไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นหนี เธอก็กอดลูกน้อยของเธอไว้อย่างแน่น แล้วก็เริ่มโยกตัวในอ่างน้ำ จนอ่างอาบน้ำนั้นถล่มลงไปชั้นหนึ่งทำให้เธอบาดเจ็บสาหัส และตอนนี้เธอก็กำลังจะเสียชีวิตจากแรงกระแทก แต่ทารกก็ยังปลอดภัยดี ดาเนียลก็ได้ตื่นทันเวลาพอดี เขาวิ่งไปหาเธอ และเธอก็ขอให้พาลูกไปที่ปลอดภัย ขณะที่ดาเนียลพยายามพังประตูหน้าลง ผีผู้หญิงก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และก็เริ่มเข้าใกล้มาหาทารก ด้วยเรี่ยวแรงและความหวังสุดท้ายที่เหลืออยู่สำหรับผู้เป็นแม่ของจูลี่นะครับ จูลี่ก็ได้กำจัดผีตัวนั้นออกไปได้อย่างน่าทึ่ง และเหตุการณ์ก็ได้สงบลง จูลี่ก็ได้คุยกับดาเนียล แต่ดาเนียลไม่ได้ยิน จากนั้นเธอก็เห็นศพของตัวเองนอนอยู่บนพื้น และในที่สุดเธอก็รู้ว่าเธอกลายเป็นเหมือนกับพวกผีแล้ว ถัดมานะครับวิญญาณของเด็กน้อยที่เธอเห็นเป็นประจำก็ปรากฏตัวขึ้น และพาเธอไปที่ห้องห้องหนึ่ง ซึ่งแอนดรูลูกชายที่ยังไม่เกิดของเธอก็กำลังรออยู่ที่นั่น ขณะที่เธออุ้มแอนดรูไว้ที่อ้อมแขน เธอก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกปลุกให้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าทีมแพทย์กำลังพยายามช่วยเหลือชีวิตเธอ และตอนนี้วิญญาณของนางพยาบาลก็มาหาเธอ จูลี่จึงขอให้นางพยาบาลนั้นดูแลลูกของเธอต่อ และการที่เธอได้เห็นนางพยาบาลกับลูกชายของเธอเดินขึ้นสวรรค์ไป ก็ทำให้เธอน้ำตาไหล และเรื่องราวเหล่านั้นก็ผ่านไปหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้แดเนียลและจูลี่ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และหนังก็ได้จบลงไปตรงนี้นะครับ